รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมกับคณะครับลงพื้นที่ไปตรวจติดตามสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยแล้วก็ไปพบปะประชาชนครับเพื่อรับฟังปัญหาความต้องการและมอบถุงยังชีพหญ้าอาหารสัตว์พระราชทานพร้อมกับสุขาลอยน้ำให้กับผู้ประสบภัย ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมกับคณะลงพื้นที่ไปตรวจติดตามสถานการณ์อุทกภัยที่องค์การบริหารส่วนตำบลกงอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัย โดยมีนายนพฤทธิ์สิริโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยมีรองผู้ว่าปลัดจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนครับมาให้การต้อนรับ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยครับได้รายงานความเสียหายจากอุทกภัย 3 ช่วง ซึ่งช่วงที่เกิดพายุวิภานะครับ 22-24 กรกฎาคม กระทบภาคเกษตรเนี่ย 1,230 ครัวเรือน พื้นที่เสียหาย 13,136 ไร่ วงเงินช่วยเหลือกว่า 17 ล้านบาท ส่วนช่วงของพายุไคกิหนองฟ้า ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 24 สิงหาคมถึง 1 กันยายนครับ ก็กระทบถึง 4,241 ครัวเรือน พื้นที่เสียหายไป 33,735 ไร่ ส่วนพายุบัวลอยครับที่มีขึ้นในระหว่างวันที่ 28 ถึง 30 กันยายนกระทบ 132 ครัวเรือน พื้นที่เสียหายเบื้องต้น 805 ไร่ การดำเนินการป้องกันอุทกภัยเน้นการเตรียมความพร้อม ด้านคนวัสดุอุปกรณ์ การแจ้งเตือนประชาชน การวางแผนอพยพและศูนย์ช่วยเหลือ พร้อมกับแยกชุดเผชิญเหตุ และชุดช่วยเหลือชัดเจน ในอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้ติดตามจุดเสี่ยง แจ้งข้อมูลประชาชนทั่วถึงครับ ทางด้านของร้อยเอกธรรมนัสได้มีการพบปะประชาชนแล้วก็รับฟังปัญหาและความต้องการ พร้อมกับมอบถุงยังชีพ 840 ชุด มีหญ้าอาหารสัตว์พระราชทาน มีสุขาลอยน้ำ 10 หลัง แล้วก็มอบหมายให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยครับ พัฒนากงไกรลาศโมเดล จากแนวทางบางระกำโมเดล เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ พร้อมกับย้ำความมั่นใจว่ารัฐบาลจะดูแลประชาชนอย่างทั่วถึงครับ ก่อนที่จะขึ้นเฮลิคอปเตอร์สำรวจพื้นที่แม่น้ำยมต่อไปครับ